สวัสดีครับ ปรินทร์ กิจจาธรพิทักษ์นะครับ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ในกลุ่มโรงแรม โรงพยาบาล และขนส่งนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอตัวหุ้นมินนะครับหรือชื่อเต็มก็คือ Minor International นะครับซึ่งตัวมินเองเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่ม โรงแรม แล้วก็เป็นตัวหุ้นขนาดใหญ่ของกลุ่มด้วยนะครับตัวบริษัทเองนะครับสำหรับปีนี้ดูมีความน่าสนใจนะครับหลังจากที่อันที่ 1 คือผลประกอบการครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาแล้วนะครับแล้วก็ในไตรมาส 2 เองเนี่ยเป็นกำไรที่ไม่ได้ผิดหวังเลยนะครับโดยมีกำไรปกติที่ประมาณ 3.4 พันล้านนะครับแล้วก็เลยทำให้ในแง่ของภาพรวมกำไรครึ่งปีแรกของมินเนี่ยออกมาคิดเป็นประมาณ 48.5% ของประมาณการเต็มปีของเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็แนวโน้ม ที่เห็นก็คือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยตัวบริษัทเองก็คาดการณ์ว่าจะเห็นกำไรเติบโตในลักษณะที่เป็น2 ดิจิตนะครับหรือพูดง่ายโตในระดับ 10% ขึ้นไปนะครับซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกับประมาณการของเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังคงประมาณการว่าปีนี้มินน่าจะมีกำไรในระดับที่ใกล้เคียง 9,000 ล้านบาทเติบโตประมาณ 15% เศษๆเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเรายังเห็นการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับอีกประมาณ 14% จากปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพกำไรเนี่ยเราเชื่อว่าไม่น่าจะมีความกังวลมากนักนะครับเพราะว่าตัวธุรกิจหลักของตัวมินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในฝั่งของโรงแรมนะครับซึ่งมีสัดส่วนรายได้ที่มาจากต่างประเทศอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับรวมถึงโรงแรมในประเทศไทยเองก็ถือว่าอยู่ในภาวะที่แข็งแรงที่จะเห็นในไตรมาส 4 ของปีด้วยขณะที่ในธุรกิจอาหารเองเนี่ยแม้ว่าจะมีสัดส่วนรายได้ที่น้อยกว่าทางโรงแรมนะครับแต่ว่าแนวโน้มการลงทุนในช่วงที่ผ่านมานะครับในประเทศไทยนะครับหรือในบางส่วนของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะในอินโดนีเซียในจีนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายไปที่อินเดียด้วยเนี่ยนะครับก็ยังเห็นภาพ ที่ดีในระยะยาวกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยเราเชื่อว่ามินน่าจะเป็นบริษัทที่มีแนวโน้มผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนะครับในระยะถึง 3-5 ปีข้างหน้าจากนี้นะครับเรายังคงแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 33.50 บาท ซึ่งเป็นราคาที่อิงกับกลางปีหน้านะครับขณะเดียวกันตัวมินเนี่ยแนะนำเป็น top pick ตัวหนึ่งของกลุ่มโรงแรมในขณะนี้ด้วยนะครับส่วนในแง่ของรายละเอียดนะครับข้อมูลของตัวมินสามารถดูได้จากบทวิเคราะห์ของ KGI นะครับในหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ